อ่าตอนนี้เป็นการทดลองดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เดี๋ยวเรารออย่างใจเย็นไว้ก่อนนะครับ รออย่างใจเย็นไว้ก่อน กลุ่มที่แล้วเขาทำได้ค่อนข้างสูงนะดูว่ากลุ่มเรามันเป็นยังไงบ้าง จะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย ยัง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  คุณครูจะไม่จับนะครับเพราะว่า ตอนกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองคุณครูไปจับเขย่าครับ รอบแรก เปื้อนฝั่งนี้เลย ฝั่งซ้ายรอบสองเปื้อนฝั่งขวาโดนหน้าด้วย เค็มเอ้ยเปรี้ยวจี๊ดเลย เพราะฉะนั้นครูจะไม่ไปจับไม่เขย่าฮะ เออลองดู
ถ้ามีจิตอาสาแล้ว
เออไม่น่าเชื่อตอนนี้ช้านะ ของกลุ่มเมื่อกี้นะเขาแป๊บเดียวเลยนะ วางไว้แป๊บเดียวพุ่งปื๊ดเลยอาจจะเป็นที่กระดาษทิชชู่เราหนาก็ได้ เออเดี๋ยวลองดู ไม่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 ไปเขย่าครับคุณครูไม่เขย่าแล้วครับ คุณครูโดนซ้ายโดนขวาแล้วคุณครูไปเขย่า
ครูก็จับครูก็จับโยนขึ้นเลย ไม่ต้อง
นาทีหนึ่งแล้วนาทีกว่าๆแล้วนะเนี่ย สงสัยจะล้มเหลวแล้วมั้งนี่
อย่างนั้นได้ไงพวกพ่อหา
หรือว่าเบกกิ้งโซดาเราน้อยไป
ต้องใส่เยอะๆครูมันจะได้ สูงๆน้ำส้มครูก็น้อยด้วย
ไม่กล้าเข้าไป
น้ำส้มครูก็น้อย
ฐานไหนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้งแถวเลย ตั้งแถวเลยค่ะลูก หนูไปตั้งแถว
เขย่าเลยครับเขย่าเลย
ฐานไหนที่ เรียบร้อยแล้วนะคะทำการทดลองวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะ
ล้มเหลวครับ
ให้มาตั้งแถว
สงสัยน้ำส้มสายชูเราจะน้อยเกินไป
ได้เลย
มันต้องใส่ประมาณ ล้มเหลวครับ
มันเริ่มถี่แล้วยังมันเริ่มถี่แล้วยัง เริ่มเริ่มถี่แล้วเริ่มถี่แล้ว ยัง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 
เมื่อไหร่จะขึ้นยังไม่ต้องตื่นเต้นไปมันไม่ขึ้นหรอก
ผมไม่ไปเตะทีนึงฟิวนู่นเลย
เข้าไปเขย่า
มาถึงแล้วนะคะให้หนูนั่งเป็น
เออเพราะว่ามันน่าจะยังไม่ละลาย
เลย
อย่าให้อย่าให้มันล้มนะ เบาเกินเบาเบาเบา พอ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  โอ้